Getting a clearer picture?
You had an agent on the inside, and forty-seven killed him?
We've got it on videotape. The incident put us back on forty-seven's tail, which eventually led to his destruction.
You actually caught him?
We didn't just catch your urban legend. We killed him.
I assume you can prove this.
I intend to give you incontrovertible evidence.
But how?
There was a bit player for the mob in a certain witness protection program. He was protected twenty-four seven by some of the most dedicated professionals we had. forty-seven came for him anyway.
And you killed him?
Bring out the car.
Wait a second, Jack, come on. You can't just leave me hanging.
Bring the folder. We'll talk on the way.
The way where?
To your proof.
We're sending you down to the other end of the state, forty-seven. The target's a gangster by the name of Vinny Sinistra. He's in a witness protection program pending a court appearance later this month. Our client wants to be sure Sinistra doesn't make it to the witness box. Sinistra's also got some hard evidence that can't be allowed to see the light of day. Our client thinks it may be on a bit of microfilm. Ensure that you retrieve it. Sinistra is extremely unstable and hasn't taken well to suburban life. They're having a birthday party for the youngest child on Sunday, and this may give you the angle you need to get in. The house is being monitored and protected by the feds, so extreme discretion is required. Tread lightly, forty-seven.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ใน อี พี ที่สี่ของ Hitman นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นใช้แบบอัดคลิปแล้วกันเนาะ เราจะ ได้
Another gorgeous day in paradise, huh, friend?
ข้ามตอนน่าเบื่อน่าเบื่อทั้งหลายแหล่ไปนะครับ มันเป็นเกมที่ต้องใช้เวลาในการแบบดักรอดักซุ่มอะนะ ฉะนั้นเราจะตัดข้ามฉากน่าเบื่อไปนะครับ แล้วไปเข้าฉากแอคชั่นหรือเข้าฉากสังหารของเราเลยนะครับ โอเค สำหรับ map นี้นะครับก็นี่นะ ไอ้เจ้า รถตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบริการดอยู่ข้างในนะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวในคลิปนี้
Hey, you got no business here.
ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปเล่นกันเนาะ โอเค เรามาเช็คภารกิจนะครับ
We're sending you down to the other end of the state, forty-seven.
ใน ส่วนของภารกิจ
The target's a gangster by the name of Vinny Sinistra.
เราจะมี
He's in a witness protection program pending a court appearance later this month.
หา ตัวไมโครโฟนนะครับเป็นเทป บันทึกเสียงนะครับ แล้วก็นี่คือเป้าหมาย ที่เราต้องสังหาร
Our client wants to be sure Sinistra doesn't make it to the witness box. Sinistra's also
ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องทำคือการปลอมตัวเข้าไปในบ้านเขานะครับ ถ้าผมเอากระเป๋าไปเก็บก่อนจะได้ไหม ได้แหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณป้านั้นยังไม่เห็นผม มา ตำแหน่งนี้นะครับ จะเป็นกระสุนยานอนหลับนะครับ ผมจะทิ้งปืนไว้ตรงนี้ แล้วก็ปลดล็อกประตูไว้ก่อน เบื้องต้นเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการเตรียมตำแหน่งยิง ขอโทษครับคุณป้าเจ้าของบ้าน ส่วนต่อไปนะครับที่เราจะทำคือการเอา เอาปืนใส่ลงไปในกล่องอาหารนะครับ เราจะเอาปืนใส่ลงไปในกล่องอาหารเพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะนี่เอาปืนใส่ไปในกล่องอาหารเพื่อจะปลอมตัวเข้าไปข้างในนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปลอมตัวเป็นตัวตลกตัวนั้นนะครับ ในการเข้าไปในบ้าน ฉะนั้นระหว่างนี้ก่อนอื่นผมจะไป ไปซัดน้องหมาก่อนนะครับ ในด้านหลังของแผนที่นะครับ ก็จะมีเป็นหอตรงนี้นะครับ เราจะมา โอ้ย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 ผิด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  เราจะมาเริ่มจากการจัดการกับน้องหมาก่อนนะครับ หมาอยู่ไหน อ่า นั่นไง เฮ้ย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  อ่ะ บรรจุกระสุนพร้อมนะครับ เป็นไงวะลืมแล้ว เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค จึกเขาให้ เรียบร้อย อันนี้เท่ากับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หมดปัญหาเรื่องน้องหมาไปแล้วหนึ่ง หรือจริงๆอ่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการไปเอา ไปเอาไส้กรอกนะครับ เอาไส้กรอกแล้วก็ฉีดยาสลบ แล้วก็เอาไปให้น้องหมากินก็ได้นะครับ สิ่งต่อไปนะครับที่ผมจะทำก็คือการรอเจ้าตัวตลกมันมานะครับ แล้วก็เราจะปลอมตัวเป็นเจ้าตัวตลกตัวเมื่อกี้กันนะครับ อันนี้เรามาดูตำแหน่งนะครับ ก็คือเราเริ่มตรงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งที่ผมไปยิงน้องหมานะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเล่นด้วยวิธีเดียวกันนะครับ แล้วก็เป้าหมายของเรานะครับ จะอยู่ในห้องด้านหน้านี้เลยนะครับ ห้องกระจกด้านหน้าที่ผมเอา sniper ไปวางฝั่งตรงข้ามนะ ก็คือเราสามารถออกมายิงเขาได้ด้านนอกนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องเข้าไปเอาไอ้เจ้าไมโครโฟนอะด้านในจากตัวลูกสาวนะครับ ก็คือตัวตรงนี้ โอเค ตัวตลกที่เป็นเป้าหมายของเรามาถึงแล้วนะครับ ที่เราต้องระวังคือคนเก็บขยะนะครับ กับคนที่มาวิ่งนะครับ เออ อ้าวแย่แล้ว ศพบั๊ก อ่ะ ผมกลับมาเริ่มในตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ศพมันบั๊กเนาะ ก็จะเป็นปัญหาของเรานะครับ ในการซ่อนศพไม่ได้ แล้วก็ผมได้ทำการเปลี่ยนอาวุธมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เอา sniper มานะครับ แต่ว่าไปเปลี่ยนปืนสั้นนะครับ ให้ ให้เป็นหัวเก็บเสียงแทนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังถือกล่องปืนของเราเข้าไปข้างในให้นะ คือถ้าเราเข้าไปเองเนี่ย เราจะโดนตรวจอาวุธนะครับ แต่ถ้า เอ็น พี ซี มันเดินเข้าไปให้เนี่ย มันจะไม่โดน เสียงก็จะ งวงเงียงวงเงียนิดนึงนะครับ ไม่ไม่นิดอะผมว่างวงเงียเลยแหละ เพราะว่า ตามตรงคือเพิ่งตื่นนะครับ จริงๆผมต้องอัดคลิปตั้งแต่เช้าแล้วนี่ผมอัดคลิปตอนบ่าย อ่ะ โอเค เป้าหมายของเรามาแล้วนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมสิ่งที่ต้องระวังคือคนที่มาวิ่งนะครับ เราอาจจะต้องรอให้ คนที่มาวิ่งเดินเลยไปก่อน หรือเขาอาจจะหยุดคุยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หยุดคุยไหม อ่า เขาหยุดพักนะครับ ไปเลย เรียบร้อย ปิดกล่อง อ่ะ รอบนี้เนียนๆนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกัน เอ่อ ขวดยาสลบเหรอ ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวเราลองไปดูพฤติกรรมคุณลูกสาวก่อนนะครับ ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง เราจะ เราจะเอาสร้อยออกมาจากคอนางโดยไม่ฆ่านางได้ยังไงนะครับ
Over here, please, and stand still.
ได้เลยครับ
Thanks. You're all set.
ขอบคุณครับ เฮ้ย เอาละ อันนี้เป็นห้องเก็บอาวุธนะครับ ผมจะ เนียนๆหาวิธีไปที่ห้องเก็บอาวุธให้ได้ มีดอะ
The new vice president was sworn in at A Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
คุณลูกสาว
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
คุณลูกสาวจะ ต้องมากินเหล้าตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะหาวิธีกันอีกทีหนึ่ง โอ้ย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 โทษครับ โทษครับ
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning. Mister Daniel Morris is not believed to be the president's first choice.
โอ้ต้องปลดล็อกประตู สะเดาะประตูตรงนี้คือโดนแน่นอน
Election's heating up.
เอาละที่เรารู้นะครับ พฤติกรรมของคุณลูกสาวคือเขาจะต้องไปย่างบาร์บีคิวตรงนั้น เราสามารถเอาน้ำมันไปใส่นะครับ เพื่อ ถ้าเราเดินเข้าไปเราจะโดนไหมเนี่ย เอาเขตของห้ามเหรอ
I don't think you should be here.
โทษครับ โทษครับ เราสามารถเอาน้ำมันไปใส่ในเตาไฟตรงนั้นได้นะครับ เพื่อฆ่าคุณลูกสาวนะ แต่ว่าเจตนาของเราเราไม่ต้องการจะฆ่าเขานะครับ เราต้องการจะฆ่าแค่เป้าหมายของเราเท่านั้น โดดมา
Thanks. You're all set.
นี่เช็งชื่อ ทีนี้ต่อไปคือ ห้องกระจกนะครับ มันคืออีกห้องหนึ่งที่คุณลูกสาวจะใช้บริการนะครับ แต่ห้องนี้ไม่มีอะไรที่เราทำได้เลย โอเค ในเมื่อไม่มีอย่างอื่นที่เราทำได้ในห้องนั้นนะครับ อ่ะ โอเค หลังจากไปสำรวจห้องกระจกแล้วนะครับ เราไม่มีอะไรที่เราสามารถกระทำได้ใน ห้องนั้นๆนะครับ
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
ฉะนั้น ผมจึง
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
กลับมา ที่ห้องเดิมห้องอาหารนะ ครับ เพื่อจะใส่ยานอนหลับลงไป ในขวดเหล้า
Security center. Those aren't so bad. I heard they might be outsourcing this.
เดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะครับ
Outsourcing security for a presidential election? That's what I heard. Goddamn country's gone insane.
เราต้องรอให้ทั้งสองคนนี้ออกไปก่อน
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
แล้วก็เช็คแผนที่เพื่อความเรียบร้อยนะครับ
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
โอเค โดย รวมแล้วปลอดภัย มั้งนะ โอ้ ไม่ทันอ่ะ ใช่ไหม คุณลูกสาวมา อ๋อ พ่อ พ่อครัว พ่อบ้าน
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
คุณพ่อบ้านมา และคุณลูกสาวกำลังเดินมาอีกคนนึง
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรอ เท่ากับเราต้องรอสถานการณ์นี้จบลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวางยาอีกทีหนึ่ง
I could use a good laugh, and then some. Follow me.
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
เอา ได้สิ จู่ๆสาวกวักมือ เรียก
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
ไม่มีขนม เรียกผมไปไหนเนี่ย อ่ะ เขาชวนเราเราก็ตามเขาไปนะครับ กับแม่สาวบิกินี่นะครับ ยังไงสิ
You're a funny man.
ยังไงสิ ยังไง สถานการณ์นี้มันคืออะไร
Well, cheers to you, Goofy.
ยังไงล่ะ อ๋อ หรือจริงๆแล้วผมควรมาที่นี่ก่อน
I'm kinda bored. Let's go back outside.
ผมอาจจะควรมาที่นี่ก่อนไหม แล้วก็มาฉีดยาสลบใส่เหล้าขวดนี้เนี่ย ลองดูอีกทีไหม คือตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วไง คือมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นว่า เขากินไปแล้วน่ะ ผมจะทำให้เขามาอีกรอบได้ไหมอะ เขาจะยังสนใจในตัวผมอยู่ไหม
Vice President was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning. Mister Daniel Morris is not believed to have been.
ว่ายังไงสิ คุยกับเราหน่อยดิ เธอจะไปไหนของเธอเนี่ย
My gun! Where'd it go? Oh,
Hey, you got no business here.
อะไรเราก็คุณผู้หญิงเขาชวนมาน่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ อ่ะ งั้นเรื่องอื่นช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราจะ จัดการเป้าหมายของเราก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาคิดหาวิธีกันนะ
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
ครับว่า เรา จะทำยังไงกับ เฮ้ย อยู่กล่อง ไหนวะ
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
เอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ กลับมาสู่สถานการณ์เดิมอีกครั้ง
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
Election's heating up. Maybe we'll get a candidate security assignment. Those aren't so bad.
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
I heard they might be outsourcing the security this year. Outsourcing security for a presidential election?
That's what I heard.
Goddamn country's gone insane.
I could use a good laugh, and then some.
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the
Follow me.
สถานการณ์ เดิมวนซ้ำนะครับ
White House earlier this morning.
ก็คือ
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
ทุกครั้ง ที่คุณผู้หญิงเขาเดินมาเจอ เราเนี่ยเขาเรียกเรา ไปอีกนะครับ ดังนั้นเราจะตามเธอไปอีกรอบหนึ่ง ฟิลไหนวะเรียกผู้ชายไปหาสองรอบสามรอบเนี่ย ใช่แต่รอบนี้ไม่มีปัญหา คุณผู้หญิงเขาเรียกเรามา ผมมากับเจ๊ครับ เจ๊ขาเจ๊ขาเสียไปเนี่ย อะไรครับเจ๊ครับ ใกล้ๆเลยอะ
You're a funny man.
สัตว์โฮก ดีครับเจ๊ดีครับ ดีดีดี อีกสักหน่อยไหมเจ๊ อีกสักกรึ๊บ เอ้ยนั่นแหละ เฮ้ย โอ้แล้วทำขวดหล่นดีไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ เจ๊ ผมใส่ยานอนหลับเจ๊ร้องซะเหมือน โอเค เราได้ของแล้วนะครับ
Hey, you got no business here.
เออครับผมไม่มีธุระครับ
President was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
โอเค
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
เก็บปืน เรียบร้อย แต่ผมอยากได้ปืนที่อยู่ในคลังอ่ะ ผมไม่รู้ผมจะเข้าไปเอาได้ไหม ลองดู อ่า เขาวิ่งหาผมนะครับ เราจะเก็บปืนที่อยู่ในคลังไปให้หมด ครับ
Private property, bub.
อ๋อ ขอโทษ ครับ
Take up.
พอดีผมมาเดินเล่น
New vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
น่ะ อ่ะ
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
จุดต่อ ไปนะครับก็คื อ ก็คือเจ้าคนคนนี้นะครับ ที่เป็นเป้าหมายของเรา เราจะทำยังไงกับเขาดี
Election's heating up. Maybe we'll get a candidate security assignment. Those aren't so bad.
I heard they might be outsourcing the security this year.
The new vice president was sworn in at a
Outsourcing security for a presidential election?
ลองแอบขึ้นห้องด้านบนนะครับ
Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
That's what I heard.
Goddamn country's gone insane.
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
ห้องชั้นสองมีคนเฝ้า ประตูมีบานเดียว ผมจะเอาระเบิดนะครับ ใส่เข้าไปใน กล่อง
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
นี่ เลย
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
มันต้อง บึ้มบั้ม มันต้องบึ้มบั้ม
Second down and nine from their own thirty-five.
อ่ะ
Just over nine minutes to go in the quarter, and they need to score on this drive.
เนี่ย รับรองบึ้มบั้ม แน่
Looking for the blitz that he knows is coming.
ไปละ
And it is. He's through.
สรุปเราก็ไม่ได้ใช้ปืนของเรานะครับ แล้วก็มีหนึ่งสิ่งที่เราต้องเคลียร์นะครับ คือกล้องวงจรปิด แต่ว่าเหมือนกล้องวงจรปิดก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าเราเลยไหม เราไม่ได้เดินผ่านจุดที่มีกล้องวงจรปิดเลยสักจุดเดียวนะครับ แต่ว่าเก็บเทปกลับไปด้วยก็ดี เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงล่ะ โอ้มันมีกล่องโดนัท ผมพลาดแล้ว คือจริงๆตอนแรกอะ ที่รถไส้กรอกอะครับ มันจะมีกล่องโดนัทอยู่ ให้เราอะเอายาสลบฉีดใส่กล่องโดนัทครับ แล้วก็ พ่อบ้านอะเขาจะเอากล่องโดนัทไปให้คนข้างใน นะ ทันไหมถ้าทำตอนนี้ อืมเรียบร้อย ทีนี้ก็รอพ่อบ้านมาเอาโดนัทให้กับคนข้างในนะครับ และเราก็ไปหาจังหวะเปลี่ยนชุด เรียบร้อย กลับมารอรอ เดี๋ยวเรารอพ่อบ้านเอาโดนัทไปให้กับคนในรถตู้นะครับ เป้าหมายเราเข้าตำแหน่งแล้วนะ ใช่ไหม เฮ้ย เป้าหมายอยู่ตำแหน่งแล้วกล่องขนมเราอะเอ้ย กล่องขนมเรายังอยู่ นี่ ทีนี้นะครับ เราก็เหลือรอแค่ให้ สองคนที่เขาอยู่ในนั้นน่ะ เขากินเสร็จนะครับ เขาก็จะฝันดี เราแค่รอแล้วครับ ไปเลยครับ เอาโดนัทไปแบ่งกัน ไปเลยครับ คนละชิ้นครับ คนละชิ้น อ่า ใช่ เหนื่อยๆ เหนื่อยๆ มันต้องกิน เหนื่อยๆ มันต้องกิน เรียบร้อย ฝันดีไปสองคน เดี๋ยวเราจะรอเก็บเทปก่อนนะครับ หลังจากเราเก็บเทปแล้วเราค่อยไปดำเนินการฆ่าเป้าหมาย เรียบร้อยนะครับ เราเข้ามา ขโมยเทปกล้องวงจรปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกลับออกไปกัน แล้วก็ ภารกิจสุดท้ายนะครับ คือการ สังหารเป้าหมายของเรานะครับ นั่นคือตำแหน่งที่เขาจะมานั่งนะ อ่า กับกล่องขนมของผมนะครับ เราก็จะต้องจัดให้มันแบบว่า ยิ่งใหญ่สมเกียรตินิดนึง มุมไหนที่เขาจะไม่เห็นเรา มุมไหนที่มนุษย์ป้าเขาจะไม่เห็นเรา มนุษย์ป้าก้มไปละ โอ้ เรียบร้อย ทางออกอยู่ไหนวะ ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่ะ ก็จบกันลงไปนะครับกับ อี พี ที่สี่นะครับ มีค่า Damage Control นิดหน่อย โอเค หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นแบบว่า ยิงไปไปยิงตัวเป้าหมายคนเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มีค่า Damage Control นะ โอเค เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ ถ้ามันจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับ เอ่อ คลิปที่จะลงในวันจันทร์ก็อาจจะไม่มีต่อนะครับ อาจจะต้องรอดูว่า เอ้ย เราจะหาคลิปหาเกมอะไรมาทำต่อนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ทุกๆคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเกมอื่นๆของผมด้วยนะ บ๊ายบาย